เนาะค่ะเนาะเข้าเต็มเต็มๆเลยนะคะเดี๋ยวต่อสายแป๊บหนึ่งพี่น้อง สวัสดีตอนเย็น
ครับผม สวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนครับผม มาตองวัด
ๆ ตามตัวพี่น้องเซียนสุรินทร์เข้าเต็มเต็มๆเลยนะคะเข้าสายมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเซียนสุรินทร์
ครับผม สวัสดีครับ
อ่าสวัสดี
อืม
ฮ่า
มาแล้วเต็มเต็มๆเลยเนาะมหาเฮง
เอายินดีด้วยครับผมเนาะถือว่าสูตรเพิ่นเข้าพี่น้อง
อืมมหาเฮงก็บอกอยู่มื้อเช้านี่
อ่าสรุปให้เพิ่นอยู่
ค่ะ
อ่าเนาะเพิ่นให้วิ่งสองเนาะ
ตัววิ่งก็เข้าเนาะค่ะเนาะเซียนสุรินทร์
ครับผม
อืม
อืม
อ้าวมาแล้วต่องวด
เนาะ เพิ่นให้สองเจ็ดสองแปดพี่น้อง
เนาะเพิ่นให้แค่สองเจ็ดกับสองแปด
อ่า เนาะ
อืม
เลขน้อยชุดพี่น้องถือว่าแม่นยำ
ค่ะ
เพราะว่าเลขน้อย เข้าบนด้วย
ออกบนด้วยเนาะ
เนาะ ครับผม
เจ็ด อืมเจ็ดแปดสอง
อ่าออกบนด้วยเนาะ
บนแตกทั้งตัวเดียวแล้วก็จับคู่นะคะเซียนสุรินทร์เอามาตามตอนแนวทางวันที่หนึ่งบ่
อืม ครับผม
หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ
อืมเอาตองก่อนเลยทันทีพี่น้อง อ่าบ่ได้ว่า
พร้อมยังครับ
ค่ะ อ่ะ พร้อมแล้ว
บน วันนี้บนนะครับ
อ่ะค่ะ อ่ะกำลังหาคุณพี่น้อง
อ่าสัญญาณอาจจะบ่ชัดเจนเลยพี่น้องเนาะ
อืม ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวท้ายคลิปแอดจะสรุปให้นะคะ
อ่า เพราะว่าสูตรเพิ่นคือคำนวณทันทีเลย
เดี๋ยว ค่ะ
เนาะ เพราะว่าเป็นเลขสูตรเลขคำนวณพี่น้อง
ค่ะ อ่ะ มาแล้ว แนวทางวันที่หนึ่งนะคะ กันยา
ครับผม
บนเพิ่นสิเป็นบนเป็นล่างเด้อพี่น้องเด้อของเซียนสุรินทร์นี่
อืม
เพิ่นสิแยกบนแยกล่างให้
จับสลับคู่เฉยๆได้พี่น้อง ถ้าว่าถ้างั้นแตกสามตัวเลยนั่นนี่
โอ้เพิ่นให้สอง
อ่า
เจ็ดกับสองแปด
อ่าสองเจ็ดสองแปดขั้นมาจับใส่เจ็ดแปดสองเต็มเต็มๆเลยเด้นี่พี่น้อง
เจ็ดแปดสอง โอ้ แตกสามตัวตัวนี่
อ่า
อืม
เพิ่นเพียงแต่ว่าเพิ่นแยกให้ซื่อๆ
อืม
ไม่งั้นแตกสามตัวแน่
โอ้แมนแมนมาหาเฮงเพิ่นนั่นอยู่
เนาะ อ่า เห็นบ่พี่น้องนี่เห็นบ่เพิ่นจับให้แค่นี้เนาะ
เออมันเป็นสามตัวเนาะ
ถ้างั้น อ่า ถ้างั้นแตกสามตัวแน่นอน
ค่ะยังอยู่ไหมคะฮัลโหล
ครับผม
โอ้
พร้อม
เพิ่นกำลังเพิ่นกำลังคำนวณอยู่
พร้อมยัง
<laughs> ค่ะว่างไหนค่ะ
อ๋อเนี่ย
แต่ว่าสัญญาณจะได้ไหมนี่
ได้ยินไหมครับ
เสียงน่าจะเบาเกินไป
ฮัลโหลครับ
อ่ะ
โอ้
ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งเดี๋ยวนะเด็ดไม่ได้ไม่ได้ เอาก่อนมาหาเฮง เสียงก็ได้
ต่อเด้อพี่น้องเด้ออ่าสัญญาณอาจจะบ่ดีสัญญาณบ่ดีพี่น้อง
เออ ฝนตกหนัก
สัญญาณไม่ดีเท่าไหร่เนาะอ่า
มหาเฮงว่าถ้าเอามารวมกันน่าจะได้ทั้งสามตัวนุ่น ให้มาสองเจ็ดกับสองแปดเนาะ ออกเจ็ดแปดสองเนาะ
ใช่ เจ็ดแปดสองกลับไปกลับมา
อุ้ ย
อ่า
เราคือตาดีแท้
เนาะถือว่าแม่นยำถือว่าแม่นยำ
ถือว่าแม่นมากเลย
ครับผม
เอาอย่าพลาดเด็ดขาดพี่น้องมาแล้วนะคะสำหรับต่องวด
อืม อ่า
ค่ะ เลขวิ่งจ้า
ครับผม
มีตัวไหนบ้างคะวิ่ง ให้ตัวไหน
พร้อมพร้อมยังครับ
ครับผม
จ้าจ้า
ครับผมบนวิ่งแปดนะครับ
บนวิ่งแปดพี่น้อง
อืมบนวิ่งแปด
แปด ไอ้บุมักน้ำเพิ่นให้ให้หาคู่ใส่เอาเด้อพี่น้อง
ครับผม
ตัวเดียวแม่นมาก บนวิ่งแปดค่ะ
ครับผมจับคู่ให้หนึ่งแปดกับศูนย์แปดครับ
อืม
หนึ่งแปดศูนย์แปด
ครับผม
อืม วิ่งแปดบนตัวเดียวได้พี่น้องเด้อบนวิ่งแปดจับคู่ให้หนึ่งแปดศูนย์แปด
อืมหรือว่าถ้าจะสามตัวหนึ่งศูนย์แปดแต่มันจะมาคว้างเกอพี่น้อง
แต่มาสูตรเดิมก็หนึ่งศูนย์แปดทันทีเลยพี่น้องเอ้ย
มาให้มองเห็นทางเดินเลขแล้ว
อ่า อ่าอ่า
สามไอ้สามตัวนี้ผมจะให้เจ็ดศูนย์แปดนะครับ
โอ
อ่าสามตัวเจ็ดศูนย์แปด
้ เอาเจ็ด
ครับ
ศูนย์แปดปล่อยกอดใครเลย
ล่าง ล่างวิ่งสามนะครับ
โอ้ฮะ
โอ้หางเดียวเลยเหรอคะสามตัวนี่
ครับผมห่างเดียวตัวนี้
เอาได้แอดมินเจี๊ยบวงก่อนสนะ
โอ้หางเดียวพี่น้องเลย
ปาดโทษปาดโทษ
เออ
บังคับแตกเลยมันว่า
เออ
อ่าผู้ใดมีโชคมีหมานอย่าลืมเซียนสุรินทร์เด้อรอบหน้านี่
เออ
สีมานี่พี่น้องสามตัวเม็ดเดียว
อืม
ครับผม
เพิ่นตัดให้หน่อยที่สุดเลย เอาล่าง แตกของแตก
ล่างวิ่งสามนะครับ
เดี๋ยวนะ
ล่างวิ่งสาม
ค่ะ โอ้ ล่างวิ่ง
จับ จับคู่นี้สามแปดกับสามเก้านะครับ
อืมหน่อยอีหลีพี่น้อง
อืม สามแปดกับสามเก่า
ครับผม
ตัวเลขตัวเลขเพิ่นหน่อย ถ้าเข้าก็เข้า ถ้าหลุดก็หลุด
ก็
สามแปด
ตัวเน้นนี่ บนนี้จะศูนย์แปดครับ
บนบนศูนย์แปด
เดี๋ยวนะ อืม
ครับผม
เอาวงกลมไว้ต่องวดเลยพี่น้อง
อ่า
ล่าง ล่างสามเก้าครับ
อืม เอาพี่น้องเด้อผู้ใดงบหน่อยอย่าพลาดเด็ดขาด
อืม
เนาะ
ล่างวิ่งสามสามแปดกับสามเก้านะคะ
ครับผม
โอ้ ตัวเด่นคือสามเก้าสีปากกาเขียวให้หน่อยพี่มาปากกาเขียวปากกาเอาครบแล้วพี่น้องตองว่ะเป็นไงโศกมันมาทางคุณ
ครับผม มาอยู่ครับเด็กเลขอัน
อู้ ยเต็มเต็มๆเนาะเต็มเต็มๆเลย โอ้ยดีใจด้วยดีใจด้วย
โอ้เจ้าของสูตรเพิ่นมัดคักพี่น้องเอ้ย
เออ
เพิ่นก็ให้สองแปดแปดสองนึงเนาะสองแปดสองเจ็ดโอ้ย เข้าบนเต็มเต็มๆเลย
เอารอบหน้าอย่าพลาดเด็ดขาดเพื่อมีโชคมีหมาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเซียนสุรินทร์อ่ารบกวนเซียนสุรินทร์เท่านี้แหละค่ะเพราะว่าเพิ่นจะไปกินเขาวอยู่เพิ่นว่า
โอ้เอาเพิ่นเพิ่นทำธุรกิจเพิ่นพี่น้อง
เอาขอบคุณหลาย ๆ ค่ะสำหรับแนวทางนะคะ
ครับผม
ให้เฮงๆด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับผมเนาะ
อ่ามาตอนแรกๆนี่แหละพี่น้อง
เอา อืม
กำลังทำกับเขาวกับปลากันอยู่
ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็ยังหาแนวทางฝากตอน
ก็
ทางช่องคือเก่า
ก็คือปล่อยต่องวดเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นอนเลขเพิ่นหน่อยอีหลีพี่น้อง
อืม
แสดงว่ากลับขึ้นมาเข้าแล้วเนาะเลขวิ่งยังบ่หลุดแต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่ถือแค่นั้น
เพิ่นเพิ่นเคยแตกตื่นฮือฮามาแล้วเนาะมาหาเฮงเนาะ
ครับผม อ่างวดว่าหันเพิ่นให้สองเจ็ดสองแปดพี่น้อง
อืม
เนาะถ้าจับดีๆก็คือเจ็ดสองแปดทันทีเจ็ดแปดสองทันที
อืม เจ็ดแปดสอง
อ่า เอางวดนี้ได้มาแล้ว
ค่ะ
เนาะมักกะจัดขัดกะพาน
อืม
เนาะ
บนวิ่งแปด
ครับผม
หนึ่งแปดกับศูนย์แปดพี่น้องสิมักบ่
อ่า
แต่ว่ามาหาเฮงว่าถ้าจะมาด้วยกันนะ อันนี้บ่ได้เขียน
อ่า
เพราะว่าเพิ่นให้มาแล้วคือเจ็ดศูนย์แปด
อ่า อ่าเพิ่น
หรือว่าใครอยากเขียนจะเขียนไว้
อ่า
หนึ่งศูนย์แปด
เอาใกล้เคียงกันเจ็ดกับหนึ่งพี่น้องเอ้ย
แมน เดี๋ยวสิพลาดเนาะมาหาเฮงเนาะ
ใกล้เคียงกันเลยเด้อ
ค่ะ
เจ็ดศูนย์แปดกับหนึ่งศูนย์แปดไม่แน่
เออ
เนาะแต่ว่าแอดมินบ่อยากไปให้พาสูตรเพิ่น
อ่า
เพราะว่าสูตรเพิ่นดีอยู่แล้ว
สูตรดีอยู่แล้ว
<laughs> สูตรเพิ่นดีอยู่แล้วพี่น้อง
อ่า อ่า
สูตรเพิ่นเข้าอยู่แล้วนะ
แมนอันนี้เขากับวิเคราะห์ทางเดินเลข
เนาะ อ่า
เพราะเมื่อกี้ให้มาสองเจ็ดสองแปดพี่น้อง
ครับ
คันเพิ่นเขียนเนี่ยแตกสามตัว
อืม
มันออกอ่ะออกยังไงเจ็ดแปดสอง
เจ็ดแปดสองเจ็ดแปดสอง
โอ้ย
แต่ว่าสามตัวเพิ่นให้เจ็ดเอ่อให้ศูนย์สองเจ็ดศูนย์สองแปดเนาะเพิ่นว่าหันพี่น้อง
อืม ค่ะ เอากะพิจารณาเอาแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาล
อ่า
เป็นแนวทางของเซียนสุรินทร์นะคะ ต่องวดมาเลยแนวทางวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
อ่ะ อืม
นะคะ
เอาไปพิจารณาน้ำกันพี่น้องเด้อ
อ่า สลับมาไหม
เนาะ
อ่าแล้วก็ก็
เอาไปพิจารณาดู
ค่ะ
ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะให้เป็นแนวทางได้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไอ้บินจะอ่าสลับกล้องให้
ค่ะ
เบิ่งแนวทางได้อพี่น้องเพราะว่าบ่เห็นเนาะ
เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวสิบ่เห็นนะคะ
อ่ะ
เพื่อเป็นแนวทาง
โอ ปีนเลยเหรอพี่น้องเอ้ยเอา
เออพลิกมาโหลดพี่น้อง
เพราะว่ามันหลาย
สนใจว่านมหาเสน่ห์ เจรจาเมตตาค้าขาย สนใจ ทักเข้ามาได้เลย
หลายอย่างอยู่
ค่ะ
พริกพริกบืมเลยพี่น้องเอาเออ
เอา
หก
นะคะ เห็นไหมคะ สูงเกินไปขออนุญาตเปลี่ยนอ่ามาแล้วพี่น้องบานนี่เมืองชัดๆพี่น้อง
อ่า
แนวทางต่องวดเดี๋ยวเอาของอ่าชุดเดิมมาให้ดูสิมาเอง เดี๋ยวมันสิบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เฮียพี่เจี๊ยบสิให้เมืองเข้าจริงๆ เข้าเต็มๆนะคะสำหรับเห็นบ่พี่น้องบนวิ่งสองตัวเดียวรุดยากนะพี่น้องเด้อรอดยากนะคะสำหรับเซียนสุรินทร์สำหรับแนวทางวันที่หนึ่งกันยานี่พี่น้องมาแล้ว แต่ว่าสำคัญเด็ดสุดๆค่ะสำหรับอ่าคลิปนี้สามตัวให้มาชุดเดียวเท่านั้นเลย ให้มาสำนีพี่น้องเจ็ดศูนย์แปดอ่าหรือว่าเรื่องที่ว่าหาให้ว่าอ่าหนึ่งศูนย์แปดนี่พี่น้อง แต่ว่าแอดเจี๊ยบมันจะไม่เขียนให้พี่น้องพิจารณาเอานะเพราะว่าเพิ่นเป็นสูตรเพิ่นเพิ่นคัดออกมาแล้วนะเป็นเจ็ดศูนย์แปดหรือว่าถ้าใครไม่ชอบที่เพิ่นจับให้ก็นี่ ตัวเดียวไม่หลุด ตัวเดียวแม่นสุดๆนะคะสำหรับเซียนสุรินทร์เห็นป่ะพี่น้องอ่าล่างวิ่งสามสามแปดสามเก้าตัวที่แอดวินเจี๊ยบวงกลมคือตัวเด่นของเพิ่นนะคะเด้อบนเด่นศูนย์แปดนะ ล่างเด่นสามเก้าเห็นป่ะพี่น้อง นะสามตัวเจ็ดศูนย์แปดถือใจ FC แฟนช่องบ่นะเพิ่นให้ตองวดมาเลย ตอนค่ำๆแรงๆนี่ล่ะกำลังสิกินข้าวว่าซั่นว่า แต่ว่ากับฝากตอน FC แฟนช่องเขาคือเก่าให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อมีโอกาสมาแล้วก็มีโอกาสหลุด ให้พิจารณาเมืองเอา เอาไปเสี่ยงเอาไปฝัน เพราะว่าเพิ่งจะหลังสลากกินแบ่งออกไป อ่ะแคปภาพไว้นะคะ นี่คือชุดต่องวดของเซียนสุรินทร์เดี๋ยวไทยๆโค้งๆมอๆมาเดี๋ยวสิว่า หาบ่ได้หาบ่มีแอดมินเจี๊ยบเอ้ยเนาะค่ะเนาะนี่แหละพี่น้องนะเดี๋ยวจะดังก่อน 708 นะคะ 3 ตัวเม็ดเดียวสำหรับล่างเน้นไปที่ 39 หรือว่าใครจะตามเลยก็ได้ 38 39 1808 มีซัมนี่พี่น้อง เอาแคปภาพค่ะนะคะใครที่ติดตามทางช่องอยู่ติดตามเซียนสุรินทร์ก็ อ่า ขอให้รวยๆด้วยกันนะคะ อ่า ท่านบ่พี่น้องชัดบ่เห็นบ่นะ แตก แตกบน แตกบนนะ แตกบนนะคะสำหรับเซียนสุรินทร์นี่พี่น้อง แตกบนนะคะ อ่า วันที่หนึ่งกันยาให้เฮงๆนะคะ สวัสดีค่ะ